มื้อนี้มึงอยากกินฟรีไหม
อะไรของมึงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะลองเล่นหวยไวอะไรนี่ดูเขาบอกว่าแจกสูตรหวยไวทบเงินให้ได้กำไรสิบเท่าถ้าได้นะกูก็จะเอามาจ่ายค่าข้าวให้มึงเนี่ยแหละ
เอาจริง
เอากลัวอะไรแล้วเดี๋ยวกูลองให้ดูกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสูตรหวยไวเนี่ย แม่งจะแม่นจริงไหม
ถ้าแม่นล่ะ
ถ้าแม่นนะเพื่อน เดี๋ยวข้าวมื้อนี้กูเลี้ยงเองมึงไม่ต้องออกสักแดงเดียว
แล้วถ้าไม่แม่นล่ะ
แต่ถ้าแม่งไม่แม่นเหรอ กูยอมกินมาม่าทางจมูกแล้วให้มึงถ่ายคลิปลง TikTok แล้วไหม
เออได้เดี๋ยวกูให้เมียมึงเป็นพยานเลย
เอาดิ
ได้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 เดี๋ยวกูทักขอสูตรเขาแป๊บนึง สวัสดีครับ เหี้ยตอบโคตรไวเลยเพื่อน
ด้วยป่ะ
มึงจำเลขก่อนมึงจำเลขไว้ให้กูด้วย
เออเออ สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าโอเค
โอเคเดี๋ยวกูขอเติมเงินแป๊บนึง เชี่ยเขาทบทุนให้ด้วยว่าเติมเท่าไหร่รับโบนัสอีกหนึ่งเท่า ไม่ใช่เล่นๆเดี๋ยวกูจะมาลองดูก่อนมาลองสูตรเขาก่อนหน่อยวะเขาบอกว่าปักหลักล่างปักหลักหน่วยใช่ปะ ไอบอลกูขอเลขเมื่อกี้หน่อยเลขอะไรวะเมื่อกี้
สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
โอเค แทงไปละสองร้อย แบบหยอดหยอดไปก่อนแบบหยอดหยอดไปก่อนสองร้อย อ่ะมึงช่วยกูลุ้นหน่อย มาละ
เฮียบวกแล้ว
เชี่ยเป็นไงตัวเอง
ไหน
บวกจริงด้วยว่ะดูดิ
ไหนน้องมาเล่นเดี๋ยวดิ
นี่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 ตัวเองตัวเองลองกดกดตรงนี้ดู นี่ใช่ใช่ใช่ไอบอลบอลเลขเลขอะไรวะเมื่อกี้
อันนี้เหรอ
สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
สอง สองสี่นี่นี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค
ใช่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 โอเคคือกูจริงๆแล้วกูไม่เชื่อหรอกงวดแรกอะแม่งอาจจะฟุกก็ได้
แล้วถ้าแม่งไม่พูดกับวะ
ก็ถ้าแม่งไม่ฟุกมึงก็กินฟรีไงเท่านั้นเองมารอดู
ไปตัวเงินบวกเลยนะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ไอบอล
โอ้ โห
คนแม่งมีดวงจะกินฟรีว่ะ ดูนี่
ไหนวะ
นี่ไง
เนี่ยสามพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทกูได้กินฟรีแล้ว
กูบอกแล้ว